สวัสดีค่ะ วันนี้คุณอยู่กับมีนา Fifty Diary นักรบต่างแดนนะคะ วันนี้เรากำลังจะ เตรียมตัวไปดูหนังกันเนาะหนังเรื่องบุพเพสันนิวาสกำลังมาถึงออสเตรเลียนะคะ
No custom movie.
ทีนี้เราก็ตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็รอแค่เพื่อนๆนะคะ มาเจอกันแล้วเราก็จะไปเนาะ ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นก็ไปหาชุด ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวยมากเลย
มาแบ่งแชร์กันไหมคะ
สวยมาก
มาแชร์กันหน่อยเร็ว
อเจ้าอเจ้าสมัยนี้ เออ
โอ้เจ้าสมัยใหม่จะสู้ไม่ไหวแล้วค่ะ มีทั้งแอลกอฮอล์เพื่อนๆด้วย
อเจ้าสมัยนี้ดิมือไม้ไม่ค่อยว่างนะคะ
จะเต็มไปหมดเลยค่ะ
ข้าง ข้างหนึ่งก็จะเป็นกระเป๋าอีกข้างหนึ่งก็ต้องแก้วนะคะ น้องๆมาครบแล้วนะคะ วันนี้เราก็ไม่ค่อยจะตื่นเต้นเลย
เป็นอเจ้านะคะ
เอ้
ไม่ค่อยจะตื่นเต้นเลยเรา
นานๆจะได้สวยเป็นอเจ้าค่ะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวไปเจอกันที่อินารูนะคะ
เอ้ยเอ้ย
อ้าว นี่
สวัสดีค่ะพี่แม็ก สวยจนจำไม่ได้
เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วเนี่ยโอ้โห
มีนาจำไม่ได้จ้ะ
วันนี้มันเลิศ
จำไม่ได
มันเลิศระเบิดเถิดเทิง
้
จะเอาเสื้อไปด้วยกลัวหนาว
สวัสดีค่ะ
เออ สวยจังเลย
อ๋อย่าลิเผาย่าลิเผาไม่เอาแล้ว
โอ้ยแม่หวัดดี ป้าหวัดดี
พี่พันธุ์สวัสดีค่ะ
อ่าการเกียรติทั้งหลาย
สีแดงมาชนกัน
อ่าอเจ้าทั้งหลายมาเลยค่ะ
หม้อหม้อป้ามีหม้อแกงกาลเกตมา
เขารู้
โอ
ด้วย
รู้ป่ะว่าเขาเป็นใคร
้
เขาเป็นใครคะ
เขาเป็นป้าพี่
เอาจริงดิ เอาจริงดิ
ไอ้ยัง
อุ้ยทำไมทำไมไอ
เต็มเลย
เขา
ไอ้ไงก็ดูอ่ะ
เอ่อคือ
อันนี้ปิดไม่ได้มันปิดไม่ลง
ยังไงล่ะ
ดู
ไงหม้อแกงกาลเกต
เอ่อ
ฮะ
เนี่ยเห็น
พี่
นั่นไปหมด
ไหมคะ
พันธุ์
เลยนี่
คุณจะสัมภาษณ์ไหมคะมี
สัมภาษณ์ค่ะแต่
ไม้มี
คราวหน้าเองรู้
เป็นป้า
โอ้ย
หมาว่าทำไมไม่ออก
ของพี่
ไปได้กระเป๋าที่ไหน
พี่แม็กเหรอ
ฮะ
มา
เป็นป้าของพี่แม็กเหรอ
เออญาติกัน
โอ้เหรอ
แม่เขาเป็นพี่ลูกพี่ลูกน้อง
อ๋อ
กาลเกตส่วนมันกาลกินี
แล้วแล้วนั่นน่ะ
และจันจันว่านี้จันไรครับ
เอ้ยสวัสดีค่ะ
พี่มีนาจากช่องมีนา ห้าสิบ Diary นักรบต่างแดน
นะ สวัสดีค่ะ
ถ่ายก๊อตถ่ายอยู่เปล่า
ใช่
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ก๊อตจากรายการก๊อตทูโกครับ
ไม่ค่อยจะตื่นเต้นเลยแล้วพวกเรา มันไม่ค่อยจะตื่นเต้นเท่าไหร่
ใช่มันก็เราไม่ค่อยตื่นเต้นปกติเราไปไหนเราก็ไม่ต้องแต่งตัวมาก
ไม่ ไม่ ไม่ไม่มากไม่มาก
ใช่
เอานิดนิดหน่อยหน่อย
นี่ได้ข่าวว่าคุณแต่งหน้าตั้งแต่อ่าสิบโมงเช้าใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นค่ะ
เลยครับ โอ้โห มีแต่คนสวยๆสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่นา
สวัสดีค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ รับตั๋วด้านในนะครับ เดินเข้าไปเลี้ยวขวาครับ ลงในสุดครับผม สวัสดีครับ ไม่ทราบว่ารับตั๋วหรือยังครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาถ้ารับตั๋วแล้ว เชิญเลยครับ ถ้ายังไม่ได้รับตั๋วด้านในนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า อุ้ยมาแดงเหมือนกัน
วันนี้
มาในทีมอะไรครับ
ซื้อของมาฝาก
ไม่ทราบว่าวันนี้มาในทีมอะไรครับ
อ๋อ
ดูดิ โออเจ้าไม่สนใจเลย
ไม่สนไม่สน
ของกาลเกต
โอเจ้า
อ๋อโอเคครับ
โอเจ้าไม่สนใจเลยใช่ไหม
อ๋อ
เจ้า
คุณผู้ชมดูเขามีมีข้าวเหนียวก็มีโอ้ย
เอ้า สวัสดีทุกคนนะคะ
ป๊า
วันนี้พวกเรามาดูหนัง
มีหอดเจียวบอง ป๊าซุปเปอร์ใหม่ก็มี
เอ่อ มาดูหนังบุพเพสันนิวาสกันนะคะดีใจมากค่ะ
นี่จะมา ชมไปด้วยจบไปด้วยใช่ไหมแม่
ที่ได้เจอคนไทยแต่ง
แนะนำตัวเองหน่อย
อ๋อ เอ่อชื่อแม็กนะคะ เป็นคนโคราช
ดูหนังให้สนุกครับ
ดีใจมากค่ะที่หนังเข้ามาฉายที่ Australia นะคะ
เชิญครับเชิญครับ
ขอให้ทุกคนดูแล้ว happy enjoy นะคะ
แต่งตัวสวยมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ จุ๊บจุ๊บ
เอียงหน่อยไหม สวัสดีเจ๊ทำไมไม่แต่งตัว ทำไมไม่แต่งตัว แนะนำตัวหน่อย
แนะนำตัวเหรอคะ จ้าโอ้โห
อะไรวะ
แม่คุณแม่ขนุนเปียกสวัสดีจ้า ว่าจะไปไหน
หนังรอบแรกเพิ่งจะออกเนาะ รอบที่ออกมานี่เป็นรอบอ่าบ่ายสามโมงนะคะ ส่วนของเราจะเป็นรอบอ่าบ่ายรอบหกโมงเนาะ แต่รู้สึกว่ารอบหกโมงนี่จะจัดเต็มกว่านะคะ รอบสองรอบสามโมงนี่ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
พี่มีนาอาพูดหน่อย
สวัสดีค่ะ
ไลฟ์สดค่ะเดี๋ยว มันสว่างโอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เห็นคนเดียวเนาะ
ฮะ จำกันไม่ได้เหรอ เหมือนแต่ละคนเหมือนจะไปประกวดนางอันนี้เลยเนาะไม่มันสว่างไปมันสว่างไป
เอาหันมาอย่างนี้สิ
ถ่ายให้มาดูแสงให้ เออเออเออเอา ไม่ไอ้นี่เหรอ
เอาเซินเซินซาลาลาเซิน
มาค่ะมาเข้ากล้อง
อ๋อเพิ่นไลฟ์เพิ่นไลฟ์
เอาตายแล้วไลฟ์สดไลฟ์สดคุณไลฟ์แต่ขอโทษค่ะ เอาไอ้คุณของคนบอกเลย เออพี่อาร์ตฝากบอกกาฬสินธุ์สู้ๆพากันสวยสวยทุกคนนะ
สู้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 
เดี๋ยว
อ่าน้องสาเป็นคนเอ่อจัดงานเนาะเป็น co-organize เป็นทีมค่ะ
อ่ะเป็นทีมเป็นทีมงาน
รู้สึกเอ่อ รู้สึก happy ไหมคะที่วันนี้คนมาเยอะมาก
อุ้ยคนมาแบบเต็มโรงทั้งสองรอบเลยนะคะ ตอนนี้
ค่ะ
มีคนโทรมาถามตั๋วอีกแต่บอกเลยว่าไม่มีค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะมีรอบพิเศษให้วันที่
อ๋อ
ยี่สิบหก ของเดือนนี้อีกหนึ่งรอบค่ะ เป็นเวลา เวลาเที่ยง long weekend นะคะ วันที่ ยี่สิบหก ค่ะ ใครสนใจ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ได้เลยโอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรารีบลงเลย
เริ่มมืดแล้วนะคะ เข้ามาในโรงหนังนะ
ไหนดู number สิ ดูเบอร์
ใช่
พี่ว่าอะไรนะเมื่อกี้
น้ำกันคือเก่า
อ่าพี่ชื่อเป็นเป็นพี่สาวกาลเกตชื่อกาลกินีค่ะ มีเพื่อนเป็นจันวาดและมีน้องเป็นจันจันไลค่ะ
ได้ที่นั่งแล้วนะคะ คนเต็มโรงเลย
ไม่ใช่
คนคนคนเต็มโรงเต็ม
ที่นั่ง ที่นั่งเต็มที่นั่งที่นั่งเต็มหมด
ที่นั่งเต็ม ไม่ใช่นะไม่ใช่
ปีเบาน้ำเนื้อเต็มโลกอะ
ไม่เอาใช่ไหม ที่นั่งเต็มที่นั่งเต็ม
ที่นั่งเต็มค่ะที่นั่งเต็ม
ดูหนังจบแล้วนะคะ สนุกมาก สนุกไหม
สนุกค่ะ
โหดูคนกำลังออกมานะ ดูหนังเสร็จแล้วรอถ่ายรูปคนคนเยอะมากชุดนี้ไอ อ่ารอบนี้มีแต่คนแต่งตัวสวยๆเนาะ
ใช่
เออ
สวยทุกคนเลย
ภูมิใจอ่ะแบบว่าโอ้โหแบบว่าจัดเต็มทุกคนเลยอ่ะ อะไรคะ
ค่ะสิ้นปีเอาเงินเอาเงินที่ได้รายได้ทั้งหมดไปเข้าสมาคมสิ้นปีนี้
อ๋อ
เพื่อจะจัดอ่าคริสต์มาส parade สำหรับคนไทย เป็นเป็น international เข้าใจปะคะ ลอยกระทงไม่มี ลอยกระทงไม่มีค่ะ มีคนจัดแล้วหนูก็เลยไม่จัดลอยกระทง
เออ
เข้าห้องน้ำแล้วก็จะกลับแล้ว
เออเหมือนกันเหมือนกัน
บ๊ายบายอเจ้า
อเจ้า
เจอกันใหม่นะครับ
เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ เจอกันขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ กลับแล้วนะคะ เสร็จงานเลิกแล้ว กลับแล้วค่ะ สนุก สนุกมากปลื้มปริ่ม ทุกคนแต่งตัวจัดเต็ม จัดเต็มสวยๆ งามๆ <laughs> อยู่นี่เอง เอ้ย ไปเข้าห้องน้ำไป
อะไรเนี่ย กลับก่อนนะคะ เจอกันวันค่ะ ไปน้ำกันป่ะจ้า
ไปอยู่คนละทาง